ย่างที่ร้านเพื่อนสาวนะคะร้านเสริมสวยพี่น้องร้านเสริมสวยกับมากินเนื้อย่างใส่กันพี่น้อง จะมายืนย่างผ่านหน้ากล้องฉันอีกบัดนี้ คักๆโลด
เออมันมันโหด
ปิดวิทยุโหลดเออปิดอัน
ปิดทีวี
ทีวีโหลด
เอาปิดกล้องปิดคุณตัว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 นี้ปิดมันมีความหมาย
นี่แหละพี่น้องนะคะ
อันนี้เราจะคนนั่นน้ำคนเขาบอก
เออ มากินเนื้อย่างกันจ้ะพี่ๆจ๋านั่งโทษเอิ่นนะจ๊ะพี่น้อง นั่งบันทึกเลขแต่ตนั่งโทษเอิ่น <laughs> นี่น่าเจ้าของร้านพี่น้องนี่เออผู้งาม
ได้ใช้ไหม
คุณสามีเพิ่นนะคะ
นี่
สามีเพื่อนสาวค่ะ
จอยบ่
จอย คนน่ะป้าแต่แสบเนาะพี่น้องเบิงเด้อเบิงนะเธอนั่งใส่
ใช้สมองว่าไง
โอ้แม่งเลย
นั่งนี่แหละ
เออนั่งเลย
เราแต่จะคิดคนนี้
ก็นำสุดปาก
มานั่งไหมอ้าย
เออเอออยากก็เชื่อหรอก
เอา
บ่ได้มีบ่ได้เกี่ยวกับการกินเรื่องอะไรแต่
เอา
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
เอาอัน ผักมาดิ เอามันคือบ่ห่อนบ่เปิดจ้ะ
เปิดอยู่ได้แต่มันก็ห่อนห่วยๆอยู่นั่นเด้
มันกดอยู่ย้ายมันน้ำไหล
ตรงนี้ไม่มีไฟ
เออนี่ นะฮะ
ไม่มีไฟไม่มีไฟก็ไม่น่าจะเหลือใช่ไหม
มันก็ไฟไม่แรงไง อืม
เออบ่ปิดตา
ก็ปิด นี่แหละพี่น้องก็สิมานั่งกินน้ำนางนี่แหละนะฮะ กินแล้วก็สิเมียบ้านค่ะ
มันบ่เปิดเต็มมันก็บ่มีไฟหรอก
เปิดแล้วจะเปิดบนสุดเพราะว่ามันฟุ้ง
ไหนหมอกระทะ
ถ้าไหนบอกกระทาบ่รู้อันนี้
เฮ็ดกินเฮ็ดกินเองมันถึงคุ้มเนาะ
อันนั้นหมอใน อันนี้หมอนอก
ถ้าไปซื้อใส่แมคโครบ่
ใส่แมคโคร
อ๋อ แมคโครนะคะ
อืม
แต่แมคโครมาเด้อพี่น้องมากินน้ำข้าวเจ้า
จุดพัดลม
กินน้ำกัน เอียง
ไอ้
มีกุ้งนะคะมีกุ้งมีหมึกมีหมูสามชั้นมีฮอทดอกนะคะมีทุกอย่างนะคะคุณอยากกินอะไรคุณสั่งได้เลยค่ะ มาพี่น้องกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ย่าไม่เอาถ้วยไปรองน้ำมันนะ
มากินน้ำกันแซ่บๆพี่น้องโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตไปกินก่อนพี่น้องจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า
มันอยู่ข้างหนูไม่ใช่เหรอเอออยู่ตรงนี้
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเน อย่าข้ามโฆษณากันนะพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้น้ำเนเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า